สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น อี พี ที่สองร้อยสี่สิบเก้านะคะ วันนี้นะคะมีพระมาให้รับชม สามสิบหก รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ ศูนย์หกสอง หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปรับชมกันแบบไวๆกันดีกว่านะคะ จะบอกไปไวๆแบบไม่บอกชื่อพระนะคะ ให้ดูหน้าดูหลัง แล้วก็ไปองค์ต่อไปเลยนะคะอันนี้เป็นพระรายการที่หนึ่งนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สามนะคะต่อไปรายการที่สี่นะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะโอเคนะ สำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะกับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะ พระก็รับชมทั้งหมดสามสิบหกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่สองสี่เก้าค่ะ